ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะผมแล้วเนี้ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งคราวนี้ผมพามาตามหากันนั่นคือ Mr. Pink Food Pet นะผมหรือว่าเจ้าเป็ดตัวนี้หรือใครที่รู้จักกันนะผมในนามของพ่อของอโปนั่นเองนะเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกได้ทั้งหมด 14,000 ชิ้นนะผมและตอนนี้นะของออกไปเพียงแค่ประมาณ 3,500 ชิ้นเท่านั้นเองนะครับส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันวันนี้นะคือ map กังฟูแพนด้า4นั้นเพื่อนซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest วันนี้ครับผมบอกเลยก็เหมือนเดิมนะเพื่อนตามที่เราคาดการไว้นั่นเองนะผมก็คือ quest ตรงนี้นะผมให้เพื่อนวิ่งมาดูตรงนี้นะครับโดย quest ของเรานั้นเพื่อนวันนี้นะผมเขาให้เราเนี่ยต้องเอาแต้มมาแลกตรงนี้ 50,000 เหมือนเดิมเลยนะเพื่อนก็เท่ากับรอบที่แล้วเลยที่เราพามาแลกผ้าคลุมกันนั่นเองนะผมส่วนของน้ำเพื่อนอันนี้ครับผมต้องบอกกันเลยใครที่เห็นคลิปนี้นะผมรับของชิ้นนี้ไม่ทันก็ไม่ต้องเสียใจนะผมเพราะตอนนี้เนี่ยผมก็รับชิ้นนี้ไม่ทันเหมือนกันนั้นเพื่อนผมอยู่นั้นเพื่อนแต่ตอนนั้นเนี่ยผมไปเล่นอีกแบบนึงแล้วผมบอกเลยของชิ้นนี้ออกโคตรไวนั้นเพื่อน8นาทีของหมดเลยซึ่งผมขาดอีก 2-3 นาทีเท่านั้นนะผมก็จะมากดเคลมของชิ้นนี้ปรากฏว่าของมันออกไวกว่าที่คิดชิ้นนี้ผมก็อดเหมือนกันนั้นเพื่อน ก็ช่างมันแล้วกันนะผมของชิ้นหน้าก็ยังมีนั้นเพื่อนอีกตั้งหลายชิ้นนะให้เพื่อนวิ่งมาดูนะตรงนี้ก็ยังมีอีกต้อง2ชิ้นนั้นเพื่อนนี่อีก2ชิ้นนะเห็นไหม ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันนั้นเพื่อนแต่วันนี้ที่เราพามาเนี่ยก็คือเจ้าเป็ดตัวนี้นั่นเองนะเพื่อนเห็นไหมแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับอันนี้เพื่อนๆต้องไปหาแต้มใน map นะซึ่งแต้มภายใน map นี้นะให้เพื่อนๆกดชวนปาร์ตี้ได้เลยครับผมกดรับนะผม ได้ทีมพอดีครับผมจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนนะผมวิ่งเข้าประตูได้เลยนะอันนี้เพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้เล่น map ไหนเนี่ยเพื่อนสามารถเข้าไปเล่นกันได้เลยครับผมส่วนใครที่เคยเล่นอยู่แล้วเนี่ยก็จะคุ้นหน้าคุ้นตานี้ครับผมเพราะ map เนี่ยมันมีแค่3อย่างเท่านั้นเองหลังจากที่เพื่อนเข้ามินิเกมมานะผมโดย quest วันนี้ครับผมบอกเลยไม่มีอะไรยากนะเพื่อนรอบนึงนะผมสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นมินิเกมเนี่ยครับรอบนึงเนี่ยเพื่อนๆจะได้อยู่ที่ประมาณ 4,000 แต้มนะเพื่อนซึ่งแป๊บเดียวผมสำหรับคนที่เล่นอันนี้ไม่เก่งนะครับอันนี้เพื่อนๆสามารถค่อยๆเล่นไปได้เลยครับผมเพราะด่านเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากมากนะเพื่อนมันเป็นเหมือน map teamwork เพื่อนอันนี้เพื่อนต้องช่วยกันเล่นไปนั่นเองนะผมโดย map นี้นะเพื่อนใครคนไหนที่เจอพวกซาลาเปานะครับอันนี้เพื่อนๆผมแนะนำว่าให้เก็บไปทุกชิ้นเลยนั่นเองครับผมเพราะซาลาเปาเนี่ยบางคนนะผมเข้ามาไม่ค่อยเก็บกันอันนี้คนไหนที่เก็บซาลาเปาได้เยอะเนี่ยแต้มของเพื่อนก็จะยิ่งได้เยอะตามนะผมก็ให้เพื่อนเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะผมอันนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตกอผ้าไปไว้แล้วเดี๋ยวตัดมาอีกทีครับผมตอนที่เราจบด่านกันเลยนะครับ เอาแล้วผมหลังจากที่ผมเล่นมานั้นเพื่อนโคตรหัวร้อนนั้นเพื่อนเพื่อนโคตรกากผมบอกเลยแม่งกากไม่รู้จะกากยังไงผมแม่งเล่นผมเล่นมาเนี่ยจะ15นาทีแล้วผมยังไม่ผ่านด่านแรกเลยผมก็เลยกดออกมาแม่งเลยแล้วกันผมเพราะตอนนี้นะแต้มผมครบแล้วนั่นเองนะเพื่อนเอาแล้วผมแล้วหลังจากนั้นเพื่อนคนไหนที่แต้มตรงนี้ครบแล้วเพื่อนให้เพื่อนผมทำการมากดเคลมของตรงนี้ได้เลยครับผมใครที่เล่นนะผมแนะนำให้มากับเพื่อนนะเพื่อนไม่งั้นนะเพื่อนจะหัวร้อนแบบผมนะมานั่งหัวร้อนตอนตี 5บ้าไปแล้วนะผมมาขออนุญาตกดเคลมเลยแล้วกันนะผมแม่งหงุดหงิด หงุดหงิดต้องกดรับไปเลยนะผมรับไปเลยเร็วๆเข้า โอเคครับผมของฟรีง่ายนะเพื่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยขออนุญาตออกไปดูเลขเลยแล้วกันนะผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเขาได้อยู่ในส่วนของ accessory ส่วนข้างหลังนั้นเพื่อนผมบอกเลยว่าชิ้นนี้โคตรเท่นั้นเพื่อนเพราะเป็นเหมือนน้องเดินตามนะขออนุญาตกดดูสักนิดนึงแล้วกันนะผมเป็นไงเป็ดเดินตามอย่างนี้เลยนะเพื่อนโอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะบอกเลยเอาละครับผมขออนุญาตดูเลขสักนิดนึงเลขที่ออก2961ก็เท่ากับว่าของชิ้นนี้เหลือประมาณ 11,000 ชิ้นนั้นเพื่อนก็เหลือเยอะอยู่นั้นเพื่อนใครที่ดูคลิปนี้ตอนเช้าเนี่ยยังไงก็ทันนั้นเพื่อนก็อย่าลืมรีบเข้ามาทำกันนะครับเอาแล้วผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะเพื่อนไม่ว่าไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับได้ต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้า